มาฮอดบ้านยามมื้อเช้า ถ่ายรูป ฝีมือล้วนๆ ค่ะ สองคน สุดยอด อุ้ย หมาน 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 มาแล้วครับ หนึ่งตัวครับ อันนี้ตัวเมียครับ ไข่เต็มท้องนะครับ โอ้ย พอเสียงนั่นกับมันอยู่แล้ว พอแล้วเด้อค่ะเด้อ อึ๊บ ไปเงียบๆ เงียบๆ อยู่ แล้วสิพาพิมพ์ให้ อันนี้สองตัวนะคะ เพิ่งออกจากฮูมา นี่ตัวหนึ่งค่ะ มันมันม่วนเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่าสิตบท้ายอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อ ว่าสิได้หลายส่ำใด แต่ตอนนี้ขอตัวเก็บแมงมัน โอ้ แมงกอกต่อเด้อค่ะ ไม่บอกผิด อีกตัวหนึ่งครับ คู่เลยคนนี้มาคู่เลย ตอนนี้ได้เท่านี้ แต่อีกขวดหนึ่งเต็มๆ อยู่หลังรถ ถือว่าหลายอยู่เด้อนี่ ของท่านในเขาอยู่กับตาพอดี โอ้ นี่ขนาดห่างๆ การมาไต่แมงกอกด้วยค่ะ มาแล้ว ตัวทุก ลงไปเรื่อยๆ ค่ะ สักครู่นะคะ เนี่ย มีตัวหนึ่ง แต่ตัวมาตอนนี้ตัวเถิกออก ค่ะเด้อ มาเก็บแมงกอกนำกัน เอ้ย พ้อตัวแม่ เนี่ย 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 มาให้เรา ให้เรา ให้เรา สองตัว ตัวนี้ อึ๊บ ไปละ เอ้ย เงียบๆ บินมาแล้ว บินมาแล้ว นี่ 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 อันนี้คือตัวเถิกมันนะ ตัวเถิกมัน พ้อตัวแม่มันสิบ่บิน ตัวแม่มันสิไต่เงียบๆ อยู่ มันหนักก้นมัน ก้นมันใหญ่ ตัวมันใหญ่จ้ะ เนี่ย นี่พ้อตัวแม่แล้วเด้อค่ะ เป็นตัวแม่มัน ขนมันสิใหญ่ๆ ดักตรงๆ อ๋อ เก็บแมงกอกแล้วกัน มาไกลเด้อมื้อนี้ มาฮอดอันอำเภอบ้านผือ ไกลคัก มาสองคนกับลูกพี่ สุดยอดบ่ ใจเอาคัก ไต่แมงกอกให้ผัว ผัวอยากกินแมงกอกว่าซั่น อันไหนมื้อนี้ บ่เต็มขวดบ่เลิก แล้วค่ะ ผลงานจากเมื่อคืนจ้ะ โลหนึ่ง แบ่งกันสองคนได้คนละโล ไม่ตกไกลๆ อ่อนซ้อนคัก ม่วนม่วนเก็บไหม นะ ไข่ๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ย มันมัน มันทั้งเมื่อยค่ะ อันนี้แกะปีกหน่อยๆ นึง อาจจะทอด สั้นบ่ เงียอยู่ เงียอยู่ ไข่ตัวแม่หลาย ตัวแม่หลายเด้ ปลาหนึ่งก็มีแต่ตัวแม่ อีกปลาหนึ่งมีแต่ตัวเถิก ตัวนี้ไหม โคตรใหญ่เลย หลายคักเด้อค่ะ